ทุกคนดู ดูความสบายของนางนะคะ สบายเกินพี่น้อง นอนกระดิก โพดโพอีหลีเนาะ สามสี ความน่ารักของแมวนะคะเนาะ นอนหลับเด้อพี่น้อง นอนหลับแต่ว่ากระดิก ได้ยินเสียงเราพูดไง กระดิก กระดิกหางเด้อค่ะเด้อ นางก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน ไม่มีอะไร มีแต่กินกับนอน เกิดมาสบาย มีคนหาให้กินเนาะ กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน พามาเบิ่งสามสีเด้อพี่น้องเด้อ สามสี สามสี ตื่นดิ เอ้ย ตื่นได้แล้ว ตื่น สามสี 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 นอนคักนอนแน่แท้ ยอมใจอะ ลุกเร็วๆ ปลุกยังไม่ตื่นนะคะทุกคน นางนอนดีมากเลยอะ โอ้ยเนาะ นอนขี้เซาอีกต่างหาก นอนได้นอนดีเนาะ พามาเบิ่งน้องเหมียว น้องเหมียวสามสีเด้อพี่น้อง น้องเหมียวกำลังหลับปุ๋ยเลยนะคะทุกคน นี่คือความน่ารักของแมวเนาะค่ะเนาะ สัตว์เลี้ยงของเราที่เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่ง เลี้ยงไว้ถ้าก่อกวน <laughs> เลี้ยงไว้ถ้าเว้ายากเด้อค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ น้องสามสี น่ารักเด้อค่ะทุกคน หลับได้หลับดีอีหลีเด้ ปลุกยังไงไม่ยอมตื่นนะ ดูสิ ตื่นดิ สามสี ตื่นได้แล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เนาะ พามาดูน้องสามสี หลับปุ๋ยเลย ขอบพระคุณทุกการรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณนะคะ